ได้ลุ้นอยู่นะผู้ชม ได้ลุ้นอยู่ มาเฉยเลยนะครับผมท่านผู้ชมแปดฟรีนะครับผม
Yeah.
อือ
Knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now.
อื อ
Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now
อือยังไง
be alone. I don't really ever feel
ยังไงคนดูนะครับผม
that's the only
บวกหนึ่งสปินนะฮะ
feeling low, about to blow back up.
มาแล้วนะครับคนดูนะครับผมท่านผู้ชม
A couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright.
โอเค รู้เรื่องเนี่ย
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
โอเคครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีชาว YouTube กันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมคนเดิมนะครับ บักหยองพาปรันนะครับผมนะฮะ มาวันนี้อยู่หน้าเกมนะครับผมใหม่อีกแล้วนะครับผมหลังจากที่เมื่อวานเล่นไปก็ได้กำไรวันนี้ขอซ้ำอีกรอบแล้วกันนะครับสู้นะครับผม <laughs> มาแล้วยังไงไปลุยกันนะครับผมมาดูมาเบ็ดสิบบาทนะครับผมมาดูไปก่อนเลยนะฮะยังไงวันนี้วายมาแล้วนะครับผมมาดูเชิบสวยเพื่อนนะครับผมสวยเพื่อนสวยเนี่ยฮะอ่ะสวยเพื่อนสวยเอาเวอร์ไปคนดูเอาเวอร์ไปนะครับผมท่านผู้ชมเอาเวอร์ไปท่านผู้ชมสามร้อยช่อเว้ย big win ครับผมมาดูเว้ยเว้ยเอาดี mega win ครับสามร้อยหกสิบบาทมันจะเวอร์เกินไปละนะฮะท่านผู้ชมยังไงอีกครับผมเว้ยเอาดิอย่างโกงคนดูโอ้โหเว้ยเว้ยเว้ยมาอีกแถวโอ้โหมุมโคตรสวยท่านผู้ชมแล้วตัว วาย อ่ะสามารถแบบว่าอยู่ตามแถวนี้ได้หมดเลยนะโอ้โหไอตู้เซฟก็โอ้โหอยู่ซะแบบกลางเลยนะครับผมโคตรเฟี้ยวนะครับผมสามร้อยแปดสิบแปดบาทนะครับโคตรโหดโคตรปังโคตรจะอารังเกมใหม่ ก็สำหรับใครนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนี้ใหม่ก็ฝากกระทืบไลค์ด้วยนะครับผมท่านผู้ชมและแล้วจังหวะนี้ scatter นะครับผมท่านผู้ชม อือ มาหรือเปล่า โอ้โห ยังนะครับผมแต่ได้ลุ้น ยังไม่มานะครับผมโอ้โหอีกเคด้วยไปนะครับผม มาเถอะมาเถอะเพื่อน ขออีกสักตัว โอ้โห ได้ลุ้นอยู่นะท่านผู้ชม ได้ลุ้นอยู่ มาเฉยเลยนะครับผมท่านผู้ชมแปดฟรีนะครับผม อือ อือ อือยังไง ยังไงคนดูนะครับผม บวกหนึ่งสปินนะฮะ มาแล้วนะครับคนดูนะครับผมท่านผู้ชม โอเครู้เรื่องนี้ครับผมท่านผู้ชม โอเคสวยเลยนะฮะท่านผู้ชม สวยเลยนะฮะท่านผู้ชม เอาอีกแล้วนะครับผมขอดูคูณสิบโอ้โห โบบานนะครับผม เหลือสองฟรีครับผม กำไรแปดร้อยอยู่เลยบวกไปหนึ่งฟรี ขอโบบาสักพันได้ไหม ดอกสักพันหนึ่ง อะไรอย่างงี้เนี่ยครับผมท่านผู้ชมโบะสวย โบะ โอ้ยห้าร้อยสี่สิบ โอ้ย โอ้ยคูณสิบด้วย เฮ้ยเอาดี เบอร์แล้วนะครับผมวันนี้เบอร์แล้วนะครับผม มาเฉยเลยนะครับผมท่านผู้ชมเกินไปหรือเปล่าครับนี่นะฮะ หกร้อยเจ็ดสิบแปดเฮ้ยไม่ใช่หกร้อยเจ็ดสิบหก เนี่ยไอเราก็รีบซะด้วยสินะครับผมทีนี้ก็ว้าวุ่นกันเลยทีเดียวนะครับผมมาดู <laughs> พูดไม่ค่อยจะถูกเท่าไหร่ช่วงนี้ <laughs> สภาพเนาะหกร้อยเจ็ดสิบหก เสือกไปพูดแบบว่าหกร้อยเจ็ดสิบแปดได้ไงครับเนี่ยคนดู โอ้โห สภาพ มาฟรีสุดท้ายแล้วนะครับผมสุดท้ายและท้ายสุดเด้อ ยังไงเด้อ สุดท้ายแล้วนะครับผมจบฟรีเกมคือพอเลยนะครับผมวันนี้กำไรเน้นเลย เน้นเลยครับผมบอกเลยคำเดียวนะครับผมเน้นเน้นกันไปนะครับผมก็ ถือว่าได้กำไรอยู่นะครับผมสำหรับทุนห้าร้อยนะครับผมก็ปังเฉยนะครับผมดูก็โอเคเลยนะครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah. And I wanna feel something, but all I feel is pain. I wanna make a change, bad.